หมูย่างทาเกลือครับ บ่ย่างใช้ไก่เราย่างใกล้ๆหม้อใกล้รถนี่นะครับ โอ้ยไฟแห้งขนาด จะเลี้ยวง่ายอยู่บ่ละไอ้รถเนาะ
ข้าวเดียว
อัน รถนี่เลี้ยวข้าวเดียวคือ ดังไฟใกล้นี่เลี้ยวข้าวเดียวมันบ่นะ
ไฟมาน่ะข้าวเดียว ไม่ได้เปิด
หมูตอนนี้ก็เริ่มใกล้ที่สุกแล้วครับอีกจักหน่อยก็ซอย โอ้ยกลิ่นกำลังหอมหอม ผู้ซ่อมก็ซ่อมรถไปผู้ย่างก็ย่างหมูไปนะ
อาจคุณลิ้นได้นี่ อาจนายวิลิน ได้หมูมาจากทางไหน
ดีมากยังดีมาก
ไป
เขียงยังก่อนเขียงยังก่อนเขียงมีบาดบ่หรือเขียงยังวะ
ไปพูดมาจากทางไหน
คนละเครื่อง
อันนี้ลัดซอยแล้วคนละครึ่ง
หลวงซอยเครื่องโลก
<laughs> ร่มก็แห้งแห้งสิบ่พัดไฟใส่รถใหม่เล่าบ่เนาะบาดนี้
ทำการหั่นแล้วครับหมูหมักเกลือ โดยเชฟดัก สามชั้นหมักเกลือ ดูความฉ่ำครับ
สุรสจักหน้อย
ฉ่ำมาก
มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลาย
โอ้ย
โอ้ยหมูมาตายหมูโดดออกจากจาน
จะโลกยุดมานี่
เอาเลยครับ
ซิมมันโตกันละ
ฉ่ำมากครับผม
โอ้ยห่อนๆหนาวๆเดี๋ยวเข้ากันครับ ข้าวเหนียวพร้อม แจ่วพร้อม
น้ำจิ้ม สูตรเด็ด
ใส่ข้าวเหนียววันแรกเนี่ย ยังไม่ได้ โอ้ ครับครับครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ปลายกุ๊กเผาเลย
เอี้ย เหมาะขนาด
ปกติต้องกินคาเขียงนะ มันยังแซ่บเนาะ แต่มื้อนี้ว่าปกติมันหนาว เกี่ยวหยังกันอยู่วะ
นี่ นี่
ตอนนี้ของเจ้า ตอนนี้ของเจ้า ตอนนี้ของข่อย
ข้าวเหนียวตาม
สาวสาวสอง ปลากุ๊กข้าว เป็นไงครับ ผ่านปะ ผ่านปะ
เยี่ยมครับ เยี่ยม แจ๋ว
แจ่วกับเนี่ย ใส่แบบลูกทุ่งเลยครับ
ขาดน้ำบักตูมนะ
แก้คาวปะครับ คาวเดียวเดี๋ยวก็เบิดเสียงแล้วเนี่ย
มาครับ กินกับสไปซ์อร่อยมาก